แม่แม่เขียน
แม่เขียนอะไรอะคะ หนูเขียนให้แม่ดูก่อนแม่ไม่รู้ว่าเขียนยังไงเออ วิพ่อวาดรูปอะไรนะ รูปอะไรนะ หนูว่ารูปอะไรคะ ฮะ ดูดีๆว่ารูปอะไรนะ
แม่ดูนี่
แม่ดูสิแล้วหนูว่ารูปอะไรอะ หนูว่ารูปอะไรอะคะ
งู
ฮะ
งู งูแม่
ตัวไหนนะ
งูแม่ ปลาหมึก
ปลาหมึกเหรออ๋อเหมือนปลาหมึกใช่ไหม โอ้แต่แม่ดูไปดูมาแม่ว่า
กระต่าย
เออข้างบนเป็นกระต่ายกระต่ายใส่กระโปรงแน่ๆเลย โอ้โห มี
นอน
นอนเหรออ๋อ
กระต่ายเดิน
กระต่ายนอนนึกว่ามีปีกกระต่ายมีปีกเปล่า
ไม่มีเด็ก
ไม่มีปีกกระต่ายบินได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ๋อกระต่ายต้องทำอะไร
กระโดด
เออกระโดด hop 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 ใช่กระโดดสั้นๆ hop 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 hop